ค่ะ วันนี้นะคะน้องนะโมนะคะ จะมาสอนผู้ใหญ่กินขนมกระดาษ
ผู้ใหญ่เขาไม่รู้จักขนมกระดาษกันเหรอลูก
ค่ะ
น้องนะโมต้องแนะนำก่อนแล้ววันนี้ผู้ใหญ่มีใครบ้างอะ คนซ้ายผู้ชายชื่ออะไรคะแนะนำตัวหน่อย
น้าโอครับ
อ๋อแล้วพี่คนสวยเนี่ยคะโดนบังคับมาชื่ออะไรคะ <laughs> สงสารพี่คนสวยมากเลยอะพี่อุ๊กอิ๊กนะคะพี่อุ๊กอิ๊กนี่ถูกเราบังคับมานะคะดึงมาจากข้างทางนะคะเพราะพี่เขาสวยเราอยากให้ร่วมเฟรมนะคะจริงๆแล้วเป็นเพื่อนน้าโอนั่นเองนะคะนี่น้องนะโมก็เลยบอกว่า
ชื่ออะไรคะ
หนูน่ะกินบ่อยละหนูอยากจะให้พวกพี่ลองใช่ไหมอยากให้น้าโอกับน้าอิ๊กลองใช่ไหมลูก แล้วน้าโอเคยกินไหมคะ
ยังไม่เคยครับ
น้าอิ๊กก็ไม่เคยแน่นอนเพราะทำหน้างงมากเซ็งมาก
ขอแกะเลยละกันค่ะ
ลุยเลยนะลูกเนาะเอาเลยจัดการเลย แล้วน้าก็จะกลัวกันไหมเนี่ย กินขนมกระดาษอะคิดดูดิ จริงๆขนมกระดาษรุ่นนี้มันเป็นขนมกระดาษเขียนได้นะแต่เราจะมาชิมเฉยๆก็พอแล้วไม่ต้องเขียนแล้วแค่กินนี่ก็สยองแล้วอะ
ใช่ไหมครับ
ให้น้าช่วยแกะก็ได้ลูกน้าเขามีเล็บกัน ดึงเลย ขนมกระดาษนี่หน้าตามันเป็นกระดาษใช่ไหมผู้ใหญ่เขาก็จะงงว่า
โอ้
เอากระดาษมากินได้ยังไงเด็กพวกเนี้ย นี่
กระดาษกินได้มันทำจากนม
แล้วปากกาล่ะ
ปากกากินได้ไหม
กิน
ได้กินได้เหมือนกันแต่ว่าปากการุ่นนี้จริงๆเป็นดินสอนะรุ่นนี้เราไม่ได้แช่เย็นเนาะมันก็เลยละลายอะค่ะจริงเป็นช็อกโกแลตอะค่ะ กินได้
ขอแกะอันหนูกระดาษเลยละกันค่ะ
รุ่นนี้มีกี่สี
สองสี
โชว์ให้น้าดูก่อน แจกซิว่า หน้าตาเป็นไงบรรยายให้ฟังหน่อยซิให้น้าโอกับน้าอีกดูซิว่าจริงๆแล้วหน้าตามันเหมือนอะไรนะ
กินสิ
เนียนตลอดเราอะมาสอนวิธีกินแล้วอยู่ดีๆกินก่อนได้ไง แจกก่อนเร็วคนละแผ่นสองแผ่นเร็วให้น้าโอกับน้าอีกถือ
แป๊บนึงนะอันนี้มัน
คาบไปเลย น้าอีกสีชมพู น้าโอสีเหลือง น้าโอลองดูสิคะสัมผัสมันคือเป็นยังไง
อร่อย
แข็งแข็งเหมือนกระดาษ
น้าอีกคิดว่ามันจะกินได้ไหมคะ
มันดูไม่น่าจะกิน
เนาะมันเหมือนมากเลยเนาะมันก็คือกระดาษชนิดหนึ่งนั่นเองแต่มันหนากว่าไหม
ใช่หนากว่าอารมณ์เหมือนโฟมด้วยซ้ำไส้มัน
อุ้ยตายละ
ใช่ค่ะ
เห็นไหม
เหมือนกระดาษกึ่งกึ่งโฟม
เอาละงานนี้เอาน้าโอมีเขียนนี่ต่างหากเอา อ้าวช่างกล้า ขอดูหน่อยสิ กล้าเขียนลงมาอีกต่างหากอ้าวทีนี้ล่ะ ไม่ได้สอนเสริญอะไรเขาเลยกินโชว์เลยโอเคเดี๋ยว
กินได้เลยเหรอ
แหละ
ให้นะเขาลองเทสเลยอะลุยเลยหน่วยกล้าตายคนแรก
อร่อยไหม อร่อยไหม
สยองเลย นะอีกต้องถูกบังคับแล้วล่ะ จัดเลยนะอีก นะอีกโดนแล้ว
รสชาติเป็นยังไงคะ
อร่อย
จริงเหรอ
จริงเหรอ เอาแล้วเอาแล้ว
อร่อยไหมคะ
จืดๆเหนียวเหนียวเหมือนกระดาษจริงด้วยอ่ะ
จืดจืด จืดจืด
ไอ้มันเหนียวเหนียวเหมือนกระดาษเลย
มันมีกลิ่นไหมอ่ะเห็นมันเป็นสีชมพู
กลิ่นหอมนะ
มีอะค่ะมี
มันหอม หอมนมนิด
นิดหน่อยอะค่ะ
มันหอมนิดนึงเนาะแต่รสชาติแทบไม่มีเลยใช่ไหมคะ
ๆ โอ้มัน
จืดไปเลย
จืดจืด
อืมผ่าน
เขาว่ากันว่าเวลาอมๆแล้วมันจะติดเพดานจริงป่ะเนี่ย มันเหนียวมันหนืดนะ
เหนียวต้องติดปาก
ทำไมน้ำโมทำท่าอร่อยอะ เดี๋ยวเรามาฟังความรู้สึกว่าผู้ใหญ่เขากินแล้วเขารู้สึกไงแต่เด็กนี่รู้สึกไงคะ
อร่อยมาก
โง่ ขนาดนั้นเลยอ่ะแล้วผู้ใหญ่คนแรก
<laughs> ก็เหนียวเหนียวครับมันจะติดปากแต่ก็ไม่ได้หวานอะไรขนาดนั้น
อ่ะแล้วพี่อีกอ่ะ
อืม จืดๆค่ะ
จืดๆอารมณ์เหมือนโฟม
เหมือนเคี้ยวกระดาษจริงๆ
เหมือนเคี้ยวกระดาษอุ้ยตายละ
ใช่ค่ะเหมือนเคี้ยวกระดาษเหมือนโฟมด้วย
กำลังสงสัยว่าของกินหรือเปล่า
เออ งงเนาะแล้วทำไมเด็กๆก็ถึงดูอุ้ยตายละทำท่ามีความสุขสนุกสนานอุ้ยตายตายไม่นะไม่นะ
อร่อยมากเลยครับ
โอ้โห นี่ก็เป็นการพิสูจน์แล้วนะคะว่าขนมกระดาษกินได้แต่ผู้ใหญ่น่ะไม่ได้ชอบเหมือนเด็กหรอกนะโอ้ยผู้ใหญ่กินแล้วทำหน้าแบบ เขากินกันทำไมเนี่ยสงสัยมากนะคะวันนี้น้องนโมก็ทำสำเร็จแล้วบังคับให้ผู้ใหญ่กินขนมกระดาษนะคะเดี๋ยวให้น้าโอลาดีกว่า
ขอบคุณที่ติดตามช่องนะครับช่องน้าโอนะครับผมมีน้องนโมมาแจมด้วยบ่อยๆอย่างนี้นะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณนะครับ
วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับ บ๊ายบายหน่อย สนใจเลยกินอย่างเดียว